สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็ร่วงลงแรงนะคะ หลังจากที่เฟดลด QE คือร่วงลงจากบริเวณ 1,235 นะคะ ลงมาทำโลที่บริเวณ 1,215 นะคะ ในช่วงที่เฟดประกาศลด QE นะคะ โดยเฟดได้ลด QE ลงเดือนละ 10,000 ล้าน US ดอลลาร์ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ปรับขึ้นแรงถึง 1.84% นะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ร่วงหลุดบริเวณ 1,215 ลงมานะคะ หลังจากที่ในช่วงเช้านะคะ สามารถยืนอยู่เหนือบริเวณ 1,220 ได้นะคะ แต่พอตลาดยุโรปเปิดนะคะ ก็มีแรงขายทองคำออกมารับข่าวเฟดลด QE นะคะ ส่วน การคาดการณ์เกี่ยวกับการลด QE ของเฟดในครั้งต่อๆไปนะคะ ก็คาดว่าจะลดทุกครั้งนะคะ ที่มีการประชุมครั้งละ 10,000 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ จนกระทั่งไปสิ้นสุดเดือนตุลาคม ปีหน้านะคะ สำหรับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ในช่วง 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ 4 ทุ่มมียอดขายบ้านมือสอง ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตในเขตฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนพฤศจิกายน ถ้าเราดูภาพกราฟของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า หลังจากร่วงลงมาหลุด 1,215 นะคะ ก็แนวโน้ม จะปรับลดลงมาที่บริเวณ 1,200 นะคะ แล้วก็ถ้าบริเวณ 1,200 รับไม่อยู่เนี่ย ก็อาจจะลงมาได้ถึงบริเวณ 1,180 นะคะ ซึ่งเป็นโลเดิมที่ทำไว้นะคะในปีนี้นะคะ ซึ่งเราก็ยังมองว่าถ้าถึงบริเวณ 1,200 เนี่ย มีโอกาสที่จะดีดกลับได้นะคะ เพราะช่วงนี้ เราก็จะเห็นว่า indicator ต่างๆเนี่ยเข้าสู่เขต oversold แล้วนะคะ RSI เข้าเขต oversold แล้วก็อาจจะมีการดีดกลับได้สั้นๆนะคะ ส่วนแนวต้านของ คืนนี้นะคะ ก็ที่บริเวณ 1,225 แล้วก็ถัดมาบริเวณ 1,235 แนวรับที่บริเวณ 1,200 แล้วก็ 1,180 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ